เห็นงามงามพี่น้องเว้ย
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าพี่น้อง
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็ตำอีกแล้วพี่น้องตำชั่วขนมจีนใส่ปลาหมึก
ตำซั่วข้าวปุ้น
พี่น้อง
ขนมจีนอยู่ข้างล่างอ่ะพี่น้อง
พี่น้อง ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้นพี่น้องก็เลยตำมักตำพี่น้อง
แซ่บ
แล้วพ่อโคมีแต่ตำอย่างเดียวพี่น้อง ขนมจีนอยู่ข้างล่างนะพี่น้องจะเห็นนะพี่น้องเนาะปลาหมึกอยู่ ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าพาเบื่อกันเด้อ
ผักเขาก็มาเป็นจวนคือเก่าพี่น้องเอ้าพี่น้องมากินน้ำกันตำแซ่บปลาร้านัวๆเนาะพี่น้องเนาะแซ่บ กินน้ำกันพี่น้องมีมักแตงมักตัวผู้มากอย่างมากมายพี่น้องผักหลายคือเก่าพี่น้องเอ้า
มีข้าวเหนียวพี่น้อง
บรรยากาศ
บรรยากาศก็
ยามเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง
เย็นๆคือเก่า
ก่อนที่กินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องซองกินไปแซ่บไปในชาแนลเอามาลงมือเฮาวันนี้
อ่ะข้าวเหนียวมี
ข้าวเหนียวก็มีได้พี่น้อง
ข้าวเหนียวมี
นี่พี่น้อง
หลายอยู่พี่น้องพ่อครัวบ่กินข้าวเหนียวเนาะ
ว้าตำเพชรคือเก่าพี่น้อง
สาวในเนี่ยจะกินข้าวเหนียว
เบิ้งพี่น้องเส้น
มาเด้อมากิน ข้าวนำกัน
ขนมจีนเบิ้งนู้นพี่น้อง
ตำซั่วขนมจีนเนาะค่ะ
ใส่มือนำใส่ซ้อนน้ำได้พี่น้องเด้อ อันนี้แซ่บนะพี่น้องเนาะ
ข้าวปุ้น เสียงหยังอ่ะ เสียงน้องหมาเขา
จะมีเสียงรถเสียงอย่างไรพี่น้อง เสียงนกก็ได้
ก็ปุ่นขนมจีนอยู่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย
พี่น้องของกิน
บรรยากาศเย็นๆเนาะ พ่อใหญ่
ปลาหมึกก็หั่นมาเป็นแว่นเป็นแว่นนะพี่น้อง กินกันได้พี่น้องเด้อ ตำเมื่อใดก็แซ่บมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย บ่เคยเบื่อตำ อืม
ผักเฮามีถั่วพู
อืม
แตง คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ผักคะน้า <laughs> ลืมบอกผัก
อืม
เอาข้าวเหนียวอ่ะ
ครับ ขนาดบ่ได้ อัดคลิปก็ กินตำอยู่เลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิกินแต่อัดคลิปนี่ขนาดบ่ได้อัดคลิปก็ตำอยู่หั่นแต่ละมื้อละเว้น
ตอนเที่ยงก็ตำตอนเย็นก็ตำ อากาศเย็นๆเนาะ
เห็นงามงามพี่น้องเว้ย อืม
ผู้ใดอยากเข้าก็มากินข้าวนำสาวในเด้อพี่น้อง เบิ่งไปนำกินข้าวไปนำพี่น้องมันจั่งแซ่บ บ่วงก็เอามา บ่ใช้
ใช้มือบ่
ใช้มือเอา
ใช้มือแซ่บพี่น้อง ตำก็ต้องตำเผ็ดๆเด้อพี่น้อง มันแซ่บ เผ็ดๆ เวลากินนี่จี๊ดจ๊าด โอ้ คัก
เจ้านายก็เผ็ดแล้วบัดนี้
ปลาหมึกก็หลายเด้อพี่น้อง โลหนึ่ง
ปลาหมึกก็หั่นมาแล้ว
โอ้ น้ำปลาร้าเย็นแล้วพี่น้อง ความแซ่บสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เออ เผ็ดอยู่บ่ ส่วนมากพ่อครัวจะบ่กินตำแบบหวานๆพี่น้อง เผ็ด พริก10 บาทอะใส่หมดเลย
ผักมันจะแซ่บเลยพี่น้อง กินลงมือได้พี่น้องเลย
ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะพี่น้อง
ผมเคยกินนะเมื่อก่อนผักนะ เห็นเขากินอะไรช่องว่าแซ่บบ่ป่ะ ที่มันจะขมมั้งขม
เห็นซองดังๆเขากินน่ะ แซ่บ บ่ขมผักคะน้า
ถ้าไปมันจะขมนะพี่น้อง ค่อยมากก็จะกินนี่มา โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แบบบ่พอ
ให้พี่น้องได้กินน้ำเมืองนะพี่น้องแซ่บ
แซ่บ
ใส่พริกแห้งนะพี่น้องมันเผ็ดนะ พริกแห้งเบิ้งพริกแห้ง
พริกแห้งพริกยิบ เอาอิ่มละ ผักอันน่ะ เบิดเจ้า สดมาก เบิ่ง ข้าวคั่วสดพี่น้อง สนเผ็ด
แซ่บหลายพี่น้อง นี่เหลือแต่พริกคือเก่า
เหือไรไข่ย่อย
เหลือแต่พริกคือเก่าพี่น้องน้ำปลาร้าผักเหลือ พูดนั่นเดียวนะพี่น้อง
เอา
อิ่มพี่น้อง เอา
ขอบคุณ FC ก่อน
เฮาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะพี่น้องทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเฮาก็ ตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเม่นเข้ามาก็อ่านทุกคอมเมนต์เนาะเฮาก็ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องทุกบ้านทุกหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็คนติดตามก็ฮอด 2,000 กว่าแล้วเนาะพี่น้องก็สาวในก็ขอบคุณหลายๆเนาะถึงว่าสาวในก็ช่องบ่ดังเนาะพี่น้องแต่ก็ภูมิใจที่มี
ฝากเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ
FC ติดตามแบบนี้เนาะไปตลอดเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ อ้าว
นะเฮาก็ขอขอบคุณพี่น้องเอา
ครับสวัสดีสบายดี
กราบสวัสดีสบายดี